New construction options.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel pps Studio ครับ
Construction complete.
You must send help.
New construction options.
Don't ask questions, just do as you're told.
โอ เคแต่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องคุณเทเทนะ เป็นห้องของคุณไทยแลนด์ฮะ
Unit ready. Construction complete.
ไม่ใช่คุณไทเทครับ เป็นคุณไทยแลนด์นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะ
Complete.
แต่กดหัวเราะนะ
Ready.
แต่ผมเคยเจอคุณไทยแลนด์อยู่นะ อาจจะไม่ใช่หรอกคุณไทเทไม่น่าเปลี่ยนชื่อนะ ไม่เคยเห็นเขาเปลี่ยนชื่อเลยฮะ
Construction complete.
ไม่เป็นไร
Building captured.
เราเล่นกันก็แล้วกัน
Ready.
อาจจะเป็นพฤติการเลียนแบบนะ
Unit speed upgraded.
มาฮะ ผม random ได้เป็นทางฝั่งของพันธมิตรนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหเขาปิดบ้านกันหมดเลยวะ
Construction options.
ปิดบ้านกันหมดเลยวะ
New construction options.
ไป ไม่เป็นไรฮะ ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวเราเอาให้วีเก็บกล่องก่อนก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้ spy จริงๆนะฮะ
Ore miner under attack.
โอ้ warp เข้ามาลูก มาแอบมาแอบเอามาแอบไว้ก่อน
Training. Low power. Construction complete.
ไฟฟ้าแล้วก็ปั๊มฮะ แอปฮะ
New construction options. Unit ready.
ไม่มีปัญหา โอ้ยหมอนั่นเอา V3 มาจ่อยิงหน้าบ้าน
Construction complete.
ไอ้โหดชิบหาย
Ready.
มึงเขมรปะเนี่ย V3 มาจ่อยิงหน้าบ้านเขาขนาดนี้แม่งโคตรโหดเลยดูดิ
Unit ready.
เปิดประตู
Unit ready. Construction
โอ้โหมันเอาหมาไปตัดหน้ากะจะออกไปเอากล่องสักหน่อยนะคุณผู้ชม
complete.
แย่เลยอย่างเงี้ย
Low power.
นี่มานี่พอเทรถไปคันหนึ่ง
Construction complete. Unit firepower upgraded.
ไปฮะไปฮะไปเรื่อยๆฮะ
Unit ready.
ไม่ต้องใจร้อนฮะ ค่อยเป็นค่อยไปฮะ ของแบบนี้
Unit ready.
พอเทสมาอยู่นี่
Construction complete.
นี่ไปเฝ้าปั๊มไว้ก่อน
Construction complete.
ไหนอะขึ้นรถลูก
Construction complete.
ดาวเทียมแล้วก็ปั๊มฮะ
Unit ready. On hold. Unit ready.
sniper มา
New rally point established.
6 ตัวไปเลย
Unit ready.
ต่อยแม่ง
Unit ready.
ตึงๆทั้งนั้น ไม่มีใครสร้างแบบว่าล่อแหลมเลยนะ ไม่มีเลยนะ
Construction complete.
ทุกคนแบบสร้างเก็บไว้ในบ้านหมดเลย โอ้โหแจ๋วฮะ
Promoted. Unit ready.
ไปสามบ้างมาอยู่หน้าบ้าน
Speed upgraded. Unit firepower upgraded. Unit
ลงรถมาเพิ่มอีก
Unit armor upgraded.
เอามาเพิ่มอีกไอ้หนู
Unit ready.
มานี่
Construction complete.
ได้กูเสียใจด้วยรถแร่มาเก็บหน้าบ้านเราได้ยังไงฮะเกินไปฮะคุณผู้ชม
Building.
โอ้เอา chopper มาหากูงี้เดี๋ยว <laughs> ไอ้กวนตีนวะทำไมมีคนมาประชิดหน้าประตูแบบนี้เยอะจังเลยวะ
มันห้าวเกินไปแล้วไอ้น้อง
New construction options. Building.
MC มาป้องกันไว้หน่อย จากนั้นก็ออกไปซึมไปฮะ
Construction complete.
เอาแหลกวะแหลกวะแหลกวะเอาไงฮะเอาไงฮะ spy ออกไปฮะ fortress ยัดเข้าไปในรูนั้นฮะไฟฟ้าครับ เก็บมาลูกอุ้ยไม่ใช่สามบ้าง
Unit ready.
มากลางตรงนี้
Unit
แหมได้คันเดียว
Unit ready.
ได้ยินเสียงคีรอบหรือยังคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงฮะเรามี IV 3บ้าง4คันนะฮะ แค่นี้ก็เกินพอครับ
Unit ready. Unit ready.
นี่แหละที่ต้องการแม่เจ้า มาเลยคีรอบทีเนี้ยกูไม่กลัวมึงแล้วเสียง ไอวีมาก่อนเกิดข้างบ้านเลยฮะคุณผู้ชมข้างบ้านเลยฮะอย่างโหดมาเร็วป้อมสอยหน่อยฮะป้อมสอยมาหน่อยงานนี้ต้องป้อมสอยแล้วล่ะป้อมสอยแบบมั่วๆไปฮะอย่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนผมรู้สึกว่ากระจายมันทำงานได้ดีกว่าคุณผู้ชมมันไม่ใช่ทำงานได้ดีกว่าหรอกมันทำงานได้ดีทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วมันโดนทิ้งระเบิดมันโดนทีเดียวหมดเลยฮะคุณผู้ชมเข้าใจที่ผมพูดไหมถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพูดให้ฟังใหม่อีกทีนะอุ้ยมาเหอะทีนี้มาเหอะเพื่อนโอ้โหถามบ้างเยอะแยะขนาดนี้เพื่อนอยากมาก็มาเลยทีเนี้ยมันสู้ยิบตาแหละขอบอกให้ลุ้นแต่ฐานรถถังมันน่าสนใจนะเดี๋ยวต้องรอการปะทะหน่อยครับต้องรอโอกาสโอ้โหมาแม่งจะมาทางนี้ป่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง
Construction complete. Unit ready. Cancel.
พันธมิตรข้างบนก็น่าสนใจฮะเดี๋ยวออกหอโอ้มันปะทะกันแล้วโอเคโอเคโอเค
Construction complete.
มานี่
Unit ready.
ข้างบนนี้ก็น่าสนใจ
Unit ready.
ไปครับ
Unit ready. Building. Construction complete.
เดินไปได้ไหมวะไม่มีอะไรปลอมตัวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดินไปตัวเอารถไปดีกว่าติ๊กแคลกไป ผมว่า เราปลอม ไม่ work ไม่น่าเข้าได้ฮะดูท่าทาง เราปลอมไปในหมอนี่ดีกว่าแล้วบินไปฮะ มาเร็ว ขึ้นฮอเหลี่ยมเนี้ยไม่มีป้อมสอยเลย ไปครับ ไปครับ3ตัวก็พอฮะ มาเร็วฮะ ไปเก็บก่อนอะไรอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง นี่แน่ ก็ไหนฮอ โถ่เอ้ยแม่งลงจอดที่เดิมอีกแล้วมานี่ โอ้ยฮอนี่ดูแม่งมันไม่ยอมไม่ค่อยจะมาเว้ยคุณผู้ชมฮอเนี่ยเวลาเรียกอะ ขึ้นบินแล้วก็จอดที่เดิมเว้ย ลงเนียนๆลูก หยุดด้วยตัวหนึ่ง เรียบร้อยไปเอาฐานคนมาลูก โอ้ โอกาสนะเห็นไหมบอกแล้วว่ารอโอกาสก่อนครับจังหวะชุลมุนนี่ได้ผลนะคุณผู้ชม จังหวะชุลมุนนี่โอ้ยเดี๋ยว มาแอบตรงนี้ เดี๋ยวรอเขาสร้างฐานเอ้าไปโอ้โห ไปเดินฝ่าวงล้อมศัตรูบอกให้มาแอบสปาย เอ๋อ สปายเอ๋ออีกแล้วฮะดูเห็นไหมมันสร้างฐานคนขึ้นมาเมื่อกี้ถ้ามาแอบตรงจุดที่เรากดไว้อะก็จบแล้วอะ โอ้โหไม่น่าเลยครับ มาเราเก็บมันเลยแล้วกันนะ มันซัดกันจนแตกไปคนหนึ่งแล้ว เราจะปิดบัญชีเลยจบเรื่อง จบเรื่องฮะ ไม่ให้เกิดฮะ ไม่ให้เกิดแม่งค้างกู อมคำพูดไว้ในปาก ยิงทิ้งฮะ นุ่นบอก bye bye noob ว้ายมึงแพ้เขานั่นน่ะ bye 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 noob เฉย <laughs> แม่ง คนแบบนี้แม่งมีเยอะเว้ยแพ้เขาแล้วเนี่ยแต่บอกเขา noob เว้ย อะไรของเขาครับเนี่ย อู้เหลือ2คันเหรอได้เลยแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลยฮะแจ๋วเลยแจ๋วเลยฮะ วางไปเลยฮะ ฝั่งนี้วางป้อมสอยไว้หน่อยฮะเดี๋ยวโดนฮอบินสวนมานะฮะ วางไปเลยฮะ ป้อมสอยฮะ เอาละฮะ ได้เวลาออกไปปิดบัญชีแล้วฮะ ฐานไฟฟ้า มา อยากเข้าไปแลกเลยอ่ะเดี๋ยวขอเก็บข้างหน้านี้ก็พอแล้วเดี๋ยวกลับเลย ขอข้างหน้า ข้างหน้าโอเคแตกเพื่อน แตกให้หมดแตก แต่กูกลับละกูกลับละ กลับละ กลับละโอ้โหกลับไม่ทัน กลับไม่ทัน <laughs> ไรโน่สามบังมันตามมาคุณผู้ชม โอ้มันดักยิงตัดทางผมอะแม่งโคตรโหดโคตรโหด เจอคนบินกูมึงอะ มาดิไม่มีอะไรสอยกูรู้มีอโพคาลิปแค่ 4-5 คันแหมสอยกูไม่ทันหรอก กูมาเป็นร้อยเพื่อน มาเป็นร้อยแตกไปดี โอ้มองไม่เห็นแตกยังเนี่ยเอาแตกแล้วแตกแล้วไปอันสุดท้ายเพื่อนอันสุดท้ายจบเรื่องกัน จบเรื่อง เป็นไงล่ะ อึ้งกันดิอึ้งกันดิอึ้งในความร้ายกาจของ pps <laughs> ไม่อึ้งหรอกนะเพราะว่าผมไปหลอยเขาที่หลังคุณผู้ชมเขากำลังไฟกันอยู่ผมไปหลอยเขาอะ ไปทำให้เขารู้สึกบ้างเวลาผมโดนผมรู้สึกยังไง <laughs> ไอ้หมอนี่คงงงกูไปทำมึงตอนไหน เคยเลยกูไม่เคยทำมึงเลย ออกไปแล้วทั้งคู่คู่กัดกันออกไปทั้งคู่เลย มา <coughs> เดี๋ยวเรา ปิดตรงนี้หน่อยไหมไม่ให้เดินผ่านช่องนั้นได้ฮะ เดินเกะกะกัน มันเดินเกะกะกันฮะคุณผู้ชม มาฮะคุณผู้ชม มีรถไล่ออกไปข้างนอกฮะคุณผู้ชมไปฮะไปข้างนอกให้หมดฮะ เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวมานี่ มาทักทายเพื่อนบ้านหน่อยทักทายหน่อย เพื่อนบ้านกันต้องทำความรู้จักกันไว้เพื่อน ทำความรู้จักกันไว้รู้จักกันไว้เพื่อน รู้จักสิเพื่อน ถอยดิมาแล้วถอย <laughs> มาก็ถอยคนบินมาเพื่อน เพื่อนอย่าโกงเลยเพื่อนเอาคนบินมาทำไมเอาพิซึมออกมาดิ โอ้เอาพิซึมไปเอาคนบินมารับเลย อย่าให้พี่ใช้มั่งนะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวจะหนาวไอ้หนู มีผ้าห่มหรือยัง ป้อมสอยใครเนี่ย ป้อมสอยใครเนี่ยสอยกูจัง สอยกูจังสอยกูจัง สอยกู กลางขึ้นมาดิ มาไอ้หนู โอ้โห chopper มึงนี่นะ อย่าอยู่เลยมึง ยิงกูทำไม นี่ไอ้ host นะเนี่ย ไอ้ host เอา chopper มายิงผมทำไม host เนี่ย host Thailand เห็นไหม host Thailand ที่ไม่ใช่ไทเทอะ มา chopper ยิงเหรอ chopper ยิงเหรอเพื่อนหาโอ้จะบวกจะบวก จะบวกกลับก่อน กลับก่อนนะ โฮดเอาฮะโฮดเอาฮะ โฮดไม่ธรรมดาครับมาต้นไม้มารอเลยฮะหมาไม่ต้องฮะ มันยังจะออกคีรอบอีกฮะ ไอหมอนั่น มานี่ มานี่ กลางครับมากลางกลางเพิ่มความรวดเร็วในการสร้างฐานนะ
Construction complete.
เพิ่มความรวดเร็ว นี่เนี่ยกลางขึ้นมาไอ้น้อง ข้างหลังนี่เสริมป้อมไว้ครับ ข้างบ้านเรามันเป็นพันธมิตรนะ กันคนบินนะ ไม่รู้ว่ากูกันไว้ก่อน เพื่อความมั่นใจ อะไรขยับมาทำไม อยากบวก อยากบวกกูจัดให้ จัดให้ แตกไปดี อยากบวกอยากบวก อยากบวกพี่ก็จัดให้น้อง ต้องห่วง โอ้โหด มึงไปนู่นอีกแล้วนะ อ๋อมันชะงักเอา spy เหรอวะเมื่อกี้เป็นไปได้นะดูเนี่ยมันติดยศแล้วอ่ะ มันน่าจะชะงักเอา spy โอ้ปะทะปะทะโฮดอ่านมันปะทะ โฮดจะเอา โฮดจะเอาอ่ะ เอาอ่ะ เอาอ่ะ มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวโฮด กากากากลัวที่ไหน ยังจะเข้าไปอีก มาช่วยอะมาช่วย มาช่วยเราเป็นกองหนุน หน่วยสนับสนุนนะ เราสนับสนุนนะ สนับสนุนนะ <laughs> ยิงไอ้โฮสไปด้วยแล้วก็พินาศฐานมันไปด้วยนะคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยช่วยยังไงว่าฐานแตกหมดนะ โทษทีพอดียุทโธปกรณ์พี่มันยิงทิ้งไอ้น้อง <laughs> มันชิงได้ ยุทโธปกรณ์พี่มันชิงได้น้องเอ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจยิงฐานน้องเลย ไม่ได้มีเจตนา อึดๆป้อมสอยอะน่าจะพอแล้วแหละผมว่าโอ้อยากจะเอาได้เลยทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อยทักกันหน่อยเพื่อนทักกันหน่อย อยากทักก็จัดมาฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง TikToker ฮะคุณผู้ชม ที่ไหนฮะ ที่ไหนฮะได้ยินเสียง TikTok นะฮะ
Unit ready.
ต็อกเกอร์ระเบิดฐาน ครับ
Primary building selected. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Building.
TikToker ระเบิดฐานเหรอเพื่อน
Unit ready.
อะไรอะไรโฮสอะไรโหอโพคาลิปติดบ้าง มาดิ มาดิอโพคาลิปติดบ้าง
Unit promoted.
มาดิ
Unit lost.
เท่าไหร่กันเชียว โฮสเท่าไหร่กันเชียว
Our base is under attack.
รถ ต้นไม้ก็มีคนบินก็มาโฮสเท่าไหร่กันเชียวฮะ
Unit lost. Unit promoted.
อยากบวกก็จัดมา
Unit lost. Unit promoted.
จัดมาเพื่อน
Unit lost.
sniper แยก กันกระจายไว้
Unit lost. Unit promoted.
คุมพื้นที่เลยกว้าง
Unit lost. Unit promoted.
มาไอ้หนู
Unit ready. Construction complete.
โฮสอยากบวกว่ะโฮสอยากบวก
Unit ready.
โฮสอยากบวกเอาไอ้นี่ก็เอาด้วย
Unit lost.
เอากับด้วย เอากับเขาด้วย
Building.
เอากับเขา ด้วย มาดิ
Unit lost. Construction complete.
มาดิ เอากับเขา เอาด้วยเหรอ
Unit lost. Unit promoted.
เอา
Unit lost.
ถอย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  คน บินเยอะ คนบินเยอะ
Unit ready.
คนบินเยอะ
Building.
คนบินเยอะฮะถอยฮะ
Unable to comply. Building in progress.
อ๋อยังจะมา ยังจะมา ยังจะมา
Construction complete. Unit lost.
ยังจะมาอีกเหรอ ยังจะมาอีกเหรอ
Building. Construction complete.
โอ้วางไม่ได้แล้วอ่ะ
Cannot deploy here. Building. Unit ready. Building. Construction complete.
เอาไม่ถอยล่วงนะ
Building.
ไม่ถอยล่วงนะ
Unit ready.
ไม่ถอยล่วง นะ เอานะ
Unit lost.
เอานะ
Unit lost.
เอาคนบินผมมาแล้วนะ
Building. Construction complete.
เอา ดูดิเอาใครหมดก่อนดู
Unit lost.
เอา
Unit lost. Unit promoted.
ใครจะหมดก่อน เพื่อน
Unit ready.
ไอ้เพี้ยนนี่เพื่อนเล่นไม่ดูเลยอ่ะอุ้ยไม่ ให้ต่อ
Unit lost.
โฮส
Unit ready.
ไม่ต้อง
Unit lost.
มาทักทายครับ
Unit promoted. Unit lost.
เราว่างเดี๋ยวเราไปทักเอง ครับโฮสไม่
Unit lost.
ต้องยุ่งนะขอร้องอยู่เฉยๆอยู่เฉ
Unit ready. Training. Unit lost.
ย
Unit promoted.
ๆมา
Unit ready. Unit promoted.
หมดแล้วโอ้โห fortress เพียบเลยว่ะ
Building.
นี่มันนัก fortress นี่ ว่ะ
Unit ready. Unit lost.
นี่มันนัก fortress ชัดๆ
Cannot deploy here. Cannot deploy here.
โอ้ วางไม่ได้
Unit ready.
วางเลย มาคุยกันต่อครับ fortress มากันแล้ว
Building.
มา ดิ fortress แล้วไม่เห็นยิงเลยไม่ใส่อะไรมาเหรอ
Unit ready. Unit lost.
โอ้ใส่เมื่อกี้ทำไมอ่ะ bug เหรอ
Unit lost. Unit promoted.
bug เหรอเพื่อน bug เห รอหรือว่าใส่มายังไม่ครบ
Unit lost. Unit ready.
อ๋อใส่ มายังไม่ครบอ่ะเพื่อน
Unit lost.
เพื่อนเห็นหรือเปล่าว่ามันแย่เพื่อนอ้าว
Primary building selected.
fortress ไม่ได้ยิงเป็นซึมตะคัน
Unit lost. Unit promoted.
หมด
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
fortress ถูกล่อเป้าเพื่อ
Unit promoted.
น fortress ไปหมด แล้ว
Unit ready.
โฟเทสมึงไม่ได้เหนียวกูสักตัวเลยอ่ะ โอ้โอโน่ โฟเทสไม่ได้ทำอะไรเราเลยอ่ะเพื่อน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหมานั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้น นั่งนั้นผมก็รู้สึกแย่เลยผมรู้สึกว่าผมยอมไม่ได้เลยทีนี้ ก็ต้องต่อฐานมาหาคุณเลยทีนี้ ไปคนบินจัดการมานะ ไล่ที่กันหน่อย ไล่ที่กันหน่อยฮะเอาดิใครบินกูสอยใครนั่งกูยิงเอาดิ <laughs> เอาดิ มึงต้องเลือกเอาแหละมึงอยากเจ็บแบบไหนอะ เลือกเอาแล้วแหละกูกวาดเลยข้างล่างนี่กูกวาด กวาดไอ้เกี้ยงครับข้างล่างนี่กวาดไอ้เกี้ยงมา เอายังไงเพื่อน เป็นยังไงอ่ะ เอายังไงอาการเป็นยังไงบอกหมอดิมาไปนั่งข้างในคิดว่ากูกลัวไม่กล้าเข้าไง คิดว่ากลัวแล้วไงมาดิกูบวกแม่งเลยมา บวกบวกโอ้โหโมโหเว้ยโมโหเว้ยออกมาเว้ยออกมาเว้ยมาดิมาดิ ต้นไม้ประกบหลังอุ้ย ประกบหลังไว้ฮะ มา มา จะดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปฮะกูมีกองหนุนนะ หน่วยสนับสนุนออกมาฮะ เรามีหน่วยสนับสนุนอยู่เพื่อนในบ้านกูมี3บั้งรออยู่อ่ะมึงทำลายหน่วยกูได้กูก็มีหน่วยมือพระการรออยู่ที่ปากทางแล้วอ่ะมาเหอะ หมดโฮส หมดสิ้นหนทาง เอาไงโฮสขอทักทายหน่อย โอ้นี่ใช้คนวาร์ปได้เลยนะเนี่ย ขี้เกียจเดี๋ยวโฮสหาว่าโกงอีก นะเอาไปเติมเนี่ยแหละไปบวก บวกแม่ง บวกแม่ง เอาต้นไม้มาเฝ้าไว้ตรงนี้ ฐานรถ มาออกตรงนี้เลย ตึ๊ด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  ยศเดียวมานี่ฮะ ฐานคน โอ้มี MCV ด้วย ป้อมสอย ขายแก๊ปนี้ซื้อใหม่ ยศเดียวมานี่สิ เดี๋ยวเราจะไปขโมย MCV คุณผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวเอานิวเคลียร์มาไล่ฟาดมัน <laughs> แค่คิดก็ฮาแล้วกู ขโมย MCV แล้วเอานิวเคลียร์มาไล่ฟาดมันเลยว่ะมันเอา chopper มาแคมป์อย่างเงี้ย จัดไปเลยนะคุณผู้ชมจัดมัน ต้องจัดมันแล้วงั้นต้องจัดมันแล้ว มาเลย มาอย่าออกมานะมึงอ่ะ ห้ามออกมานี่
Unit ready.
มาเนี่ย ต้องขโมยโอ้โหมันมีเดโซอ่ะคุณผู้ชมมันจะนั่งไหมวะเนี่ย จะนั่งไหมฮะ จะนั่งหรือเปล่าจะนั่งหรือเปล่าเสริมขึ้นไปหน่อย เบอร์2อันนี้เซต3มานี่ เตรียมตัวเตรียมตัวต้องจัดการกับคนมันก่อน ไปครับ บวกมันฮะ แผนปล้นใจเธอ เดี๋ยวเอามาปรนเปรอโฮส อย่านั่งนะมึงลง เรียบร้อย เศษกุลา มา ขอนะขอฐานแม่ เอาโฮสเห็นโฮสเห็นโฮสเห็นโฮสทนไม่ไหวแล้วออกมา <laughs> โฮสบอกแม่งอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วต้องออกมาลุยฮะ ใจเย็นโฮสโอ้ขอเล่นแป๊บนึงอ่ะโอ้อย่าใจร้อน เอออยู่ในบ้านไปก่อน นี่ไปตะแลบมาแล้วนี่แป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียว โอเค ลงซ่อมกันเหนียวไว้หน่อยฮะ เดี๋ยวแม่งใครย่องมาเก็บไปได้แล้วยุ่งเลย เออมากูมาแล้วโฮสมา กูมาแล้วโฮส เบอร์หนึ่งเตรียมตัวฮะ เตรียมตัวฮะเตรียมตัว นี่ไงโฮสมึง นั่งอะโฮส มึงแตกไปดี <laughs> โอ้โหใช้คีย์ลอฟว่ะ แม่งเอาคีย์ลอฟเลยว่ะ โฮสยังโหดว่ะโฮสยังโหด โฮสยังโหด มารถต้นไม้ขึ้นมาช่วยเสริมหน่อยฮะโอ้ยยิงทิ้งยิงสกัดโอ้ยิงสกัด ได้เลยเพื่อน ได้ข่าวว่าเอาโพคาลิปหมดแล้วเหรอ นี่ก็เสร็จแต่ดีโฮส
Construction complete. Building.
อโพคาลิปหมดอย่างนี้ก็เสร็จแต่ดีโฮส ต่ออีกชั้น เรียบร้อยเต็มเต็มดอกนี้เพื่อน IFV มาด่วน มันไส้ฮะ ว้าคีรอบมาแล้วไงอ่ะกูมี3บ้างอยู่เนี่ยเก็บมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วยังไม่ได้ใช้ <laughs> มึงได้ใช้เนี่ย ขอบใจที่ออกมาสนับสนุนนะ โอ้โหได้ใช้สักทีอะ ข้างในบ้านหนูอะไรเห็นหรือเปล่าหนุน ก้อนโตๆหนุนรีบลุกไอ้ไว <laughs> เล่นคนตีนมา ว่าเกมนี้เกมสุดท้ายโอ๊ตไม่ให้เล่นด้วยแล้วกูว่าดูทรงแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ยแม่งยึดของกู <laughs> ยึดของกูขายไอ้เลวเว้ย เดี๋ยวกูต่อไปใหม่ได้เพื่อนไม่มีปัญหาได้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 โอเคโอเคเข้าใจนาย เป็นเราเราก็ทำเหมือนที่นายทำแหละ มา กูต่อใหม่ได้ แต่มึงอ่ะ ไม่ต้องต่อ ห้ามต่อ นี่ของกูมาแล้ว มาเลย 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 ยิงดาวเทียมกูอีกแล้ว ยิงกูก็ต่อใหม่ได้ นี่ไง โอ้โห โอ้โห เกะกะวางไม่ได้ ตรงนั้นก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาหรอก มา ลุกเปล่า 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 จะลุกเปล่า ลุกหรือเปล่า Engineer เข้าไม่ทันเหรอเพื่อน โอ้โห สั่งซื้อมาเพียบเลย เอาไปอีกเม็ดไหมล่ะ เต็มเต็มไปดิ โอ้ยเนี่ย แม่งมีสามนักยุง มึงอยากโดนใช่ไหมได้เลย อยากชิมเหรอเพื่อน อยากชิมเหรอเพื่อน
Our base is under attack. Unit lost. Our base is under attack. Construction
นัดเดียวหายครับคุณผู้ชม เอาอีกลูกหนึ่ง เอาอีกลูกหนึ่ง Apocalypse แล้วไงอ่ะ Apocalypse แล้วไง โดนด้วยกันไปเลย บ้าไปแล้วกู บ้าไปแล้วคุณผู้ชมผมบ้าไปแล้ว แม่ง มาอีกลูกหนึ่งมา มา โอ้โห นี่ยิงไล่แม่งเลยโหไปซะแล้วไอ้บ้าเอ้ยโหออกจากห้องเลยฮะผมว่าดูทรงแล้วผมไม่ได้เล่นแล้วแหละฮะ มาบุกนี้จบๆฮะกูว่าเดโซนี่นั่งแน่เลยเชื่อผมไหม ผมว่าเดโซนี่นั่งแน่นอนนะ นั่งแน่นอนนั่นไงกูว่า แล้วนั่งใส่พวกเดียวกันเองละลายหมด มากูละลายให้มา มา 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 โอ้โหแม่งแตกโคตรเร็วอ่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหแป๊บเดียวหมดเลยกองหนึ่งอ่ะโอ้โหจีจี หมดแรงเลยกู กูหมดแรงกับใจมึงเลยมึงเอาชนะไปเลยเพื่อนกูให้โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาเดโซนั่งในบ้านใจคน